อันนี้พาย
งางา
พาย
ไพลิน
มมาก
ไพลิน
พี่ๆจากจังหวัดชุมพรนะคะตอนนี้มากันเยอะเลยนะคะแบบพี่ๆแต่งตัวเฟี้ยวมากๆเลยนะคะดูโดดเด่นมากๆและสีสัน ใช่ค่ะยังไงดีคะ จริงแล้วงานนี้นะคะตื่นเต้นมาก
บรรยากาศอบอุ่นมาก
เรามาจากชุมพร
อบอุ่นค่ะ
ชุมพรบ้านเราไม่มี
นะครับ
ทำไมเราสองคนยืนไกลกันจังเลยนะคะประจำอยู่แต่ละเชือก
ประเพณีตักบาตร
รู้สึกว่าไมค์มันพอดีแล้วไง ไมค์มันพอดีแล้ว
สัญญาณไปได้เลยตรงนี้
นะครับ สัญญาณไปได้ไกลแล้วนะครับ
ทุเรียนเยอะมากแล้วก็ถูกมากถ้าหากว่าอยาก
โอ้สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อ
ไม้นะคะ มาที่บ้านเรามีทะเลมี
ควานช้างเพื่อนพิธีกรเองนะครับ
เขาเรียกว่าเมืองสามน้ำ
เดี๋ยวเอาอ้อยหน่อยให้ของขวัญหน่อยให้ของขวัญหน่อย
ของขวัญรับของขวัญหน่อย
ของขวัญเอาแตงโมได้ไหม
มีคนที่
ให้ของขวัญช้างครับ
มีบอกพี่
แล้วคือแตงโมคือสวยมาก
อ่ะ
เรายินดีให้ท่านที่น้ำทะเล
ไพลินบอกกำลังหิวเลย
อ้อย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 
ขอบคุณชาวชุมพรนะคะที่ได้ชิมน้ำทะเลฟรีนะคะน่ารักมากๆเลยจริงๆแล้วพี่ๆจากจังหวัดชุมพรบอกว่าอยากจะแต่งตัวเหมือนชาวสุรินทร์จะได้สวยๆที่น่าขายเหมือนกัน
เชือกนี้ ชื่ออะไรคะ
มาก็ที่นี่ได้แต่ว่าตอนนี้นะคะอยากแต่งไม่ได้เลยค่ะมีสินค้าจำหน่ายที่บริเวณ
อยากถ่ายรูปด้วย
เวที
อ๋อไทยไทย
ค่ะที่สวยๆ
ไทยไทย
ชื่อน่ารักเชียว
นะคะของฟรีเป็นโอท็อปของคุณได้ค่ะ
สวยอ่ะทุกคนสวย
พลายไทยไทย
สามของพวกเราเลยนะคะ
ตอนแรกที่ฉันยินเป็นช้างไทยกันจะแซวว่าโอ้โหชื่อแบบเท่เนาะ
ไปไกลนะคะหา
ไทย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 
งานนี้ เราพกเงินมาเต็มที่ค่ะ200ค่ะ
เชือกนี้ ตัวใหญ่มาก
ความน่ารักนะของชาว
เชือกนี้
ชุมพรคือหลังสวนนะคะแหล่งผลไม้แล้วก็
เรียนเชิญค่ะ
แลนด์น้ำสาวนะคะสามน้ำสามน้ำนะคะถ้ามีโอกาสนะคะเราก็อยากจะเที่ยวนะคะ
ชื่ ออะไรคะคุณ
ใช่ค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะชาวสุรินทร์มีความยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเราจะกลับกันวันไหนคะ
คุณคะ อ๋อ ไปไหมทองแท้เหรอคะ
ค่ะ
สวยไหมคะทุกคนสวยนะคะ
คือ ชื่อนี้ชื่ออะไร
อ๋อหมายถึงว่าวันนี้
คุณบิ๋มคุณบิ๋ม
ทองค
มาเที่ยว
คุณบิ๋ม
ำจ้ะ
เห็นกันไหม
ก็เรียกว่าเป็น
ยังเห็นกันอยู่เนาะ
สถานที่ท่องเที่ยว
รู้สึกมันอาลาเลยตอนนี้นะครับ
รู้สึกว่าเราสองคนแบบว่าห่างเหินกันมาก
ไม่ นะครับ
โดยเฉพาะที่ด้านบนนะคะ
โอเคครับเรียนเชิญหมอช้างประจำที่เลยครับ
โอ้โหดูงานแต่ละ
ครับ
ค่ะชาวสุรินทร์ใจดีค่ะแล้วก็น่ารักค่ะเนาะ
เชือก งดงามมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะได้
ฝั่งนี้ด้วยนะทุกคนเอามาฝั่งนี้ด้วย
รับไปเลยค่ะ 200คะแนนจากเรา
อันนี้จะเป็นช้างพัง
ท่านใดนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่อยากผูกข้อไม้ข้อมือนะครับรับขวัญนะครับ
นี้ไรมอน
โดยหมอประกำช้างนะครับเชิญที่บูธการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ได้เลยนะครับบูธที่บอกเล่าเรื่องราวนะครับนิทรรศการมีชีวิตชุมทางวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ของเราครับ
ช้างมาอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน
ตอนนี้คุณไพลินไม่ไปไหนแล้วค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านวสันต์จินจาระนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณครับ
สามารถชมได้
ครับ
คุณไพลินอ่ะได้แตงโมอ่ะไม่ไปไหนเลยอ่ะ
วันละ2 รอบดูรอบเช้าก็ได้1 โล
เดี๋ยวตักบาตรเสร็จนะครับตักบาตรเสร็จช้างนะครับเดี๋ยวมารับนะครับ gift set นะครับ อาหารช้างที่บูธ
อาหารช้าง
ได้นะครับเดี๋ยววนมารับได้เลยนะครับวนมารับได้ ทางนี้รอแล้วเหรอ ทางนี้รอแล้ว
โอ้ทางนี้รอแล้ว
ทางนี้รอแล้วให้ของขวัญหน่อยไหม
หิวแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปฝั่งโน้นนะ
เราหันไปดูโอ้โห โอ้โหงดงามมากๆเลยค่ะ ท่านใดอยากจะเก็บภาพนะคะเรียนเชิญกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บูธนะคะ สำนักงานการท่องเที่ยวนะคะแห่งประเทศไทยค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ นักท่องเที่ยวบอกว่าคนสวยที่ฉันหันอย่างไวเลยไม่ค่ะเขาเรียกสาวงามของเรานะคะ สำหรับประเพณีสีอีสานวิถีแห่งศรัทธาค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ และเราก็จะมี ดนตรีนะคะเป็นการแสดงพื้นบ้านค่ะ นะคะไพเราะไพเราะเนี่ยให้เพื่อนได้รับฟังรับชมหรือจะร่วมเรือมก็ได้นะคะ ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ แล้วโอ้โหแล้ว